สวัสดีค่ะ พี่มีนเองนะคะ จากช่องมินโดลี่นะ วันนี้พี่มีนจะพาเจ้าของบ้านมารีวิวบ้านให้ดูเนาะ โอเค ขอเปิดตัวเจ้าของบ้านเลย โอเค น้องซูชิ บัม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  ฮัลโหล ชี้เห็นบ้านไหมลูกโหทำไมชี้ตัวใหญ่กว่าบ้านน่ะ ไหนเข้าไปใกล้ๆบ้านให้แม่ดูหน่อย โอ้ โอ้ชี้กินไม่ได้นะลูกชี้กินไม่ได้นะลูก ไม่ใช่ทุกอย่างจะกินได้หมดนะคะ ชี้จ๋า ชี้จะทำลายบ้านเหรอมิวชี้จ๋า กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้พรีเซนเตอร์บ้านนะคะ ใหญ่กว่าบ้านอีกค่ะ ชี้จ๋ากินไม่ได้ลูก โอเค โอ้โอ้โอ้สงสัยบ้านจะอร่อยจริงๆค่ะ ชี้ยิ้มให้กล้องหน่อยแล้วน่ารัก โอเคค่ะ หลังจากพรีเซนเตอร์ดูบ้านแล้วรู้สึกว่า บ้านหลังเล็กเกินไปชี้บอก มีขอบ้านหลังใหญ่กว่านี้ได้ไหมชี้จ๋ากล้องอยู่นี่ลูก มามา โอเค ประตูบ้านยังเข้าไม่ได้เลย โอเคชี้บอกว่า เดี๋ยวมาดู โอ้คลิปใหม่คลิปหน้านะเจอชี้คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ชี้บอกว่า อย่าลืมทุกคนกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย